สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่ช่อง เปี่ยมสุข Channel แทนไทยนะครับซึ่งวันนี้ครับ เอามาพักเกมในคอมกันนะครับ นี่ เอามาหา map เล่นกันครับ หา map ไหนเล่นดี หาลอง ดู map อืม เดี๋ยวหา map แป๊บ นึก map ออกละ คือ map ไฮเลนเฮด อยากไปรอตอนเข้าแมปกันนะครับ ปั๊ม ตอนนี้ครับเรา เข้าแมปมาแล้วครับ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ากลางวัน ยามเช้ากลางวันยามเช้า เล่นกี่คนวะ ตอนกำลัง เดินเฮ้ย เฮ้ย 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 ทำไมดีอะครับ เฮ้ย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  ระวัง ระวังหนีก่อนหนีก่อน หลบภัยไม่มีอ่ะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง ไหนที่หลบภัยอ่ะ เฮ้ย เสานั้นน่าจะพอหลบได้นะเสานั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยครับ ขอหลบหน่อยครับ หลบ หลบครับ หลบนี้ครับ เฮ้ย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  พวกเรา พวกเราช่วยกันยิงมัน เป็ดมันออกล่า ยิงกัน โอ้ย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  แป๊บแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ โห monster monster ฆ่าเป็ดหัวลำโพงให้เร็ว โอ้ยพวกเราจะทำยังไงดีใช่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  มันมีเป็ดออกมาอาละวาด เฮ้ยที่นี่คือ shop แล้ว ดีนะ เรามาอยู่ในถ้ำ หวัดดี เฮ้ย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  ตัวบ้าอะไรเนี่ย โอ้โห เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย รอ มาหลบในถ้ำกันก่อน ชอบ ระหว่างอยู่ในถ้ำซื้อของได้ ไม่ ไม่ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ จะซื้อก็ไม่ซื้อก็แล้วแต่ อันนี้คือเป็นอะไรเนี่ย ไม่ซื้อไม่ซื้อ มันแบบ อันนี้แค่มาเล่น ไม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย รอดทีหนึ่งละเย้ ไม่มีเป็ดหัวลำโพงแล้ว เย้เย้เย้
ฮัลโหลค่ะ
เนี่ยครับ อันนี้คือ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
เออ เมื่อกี้แม่ แป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ เมื่อกี้ แม่เราแม่เราพูดนะครับ เมื่อกี้แม่เราพูด นะ ไม่มีเป็ดรอไปที แล้วเสียงอะไรเนี่ยยิงกันตุ้ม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 โอ้ยฉันหนีดีกว่าเฮ้ย ฉัน เฮ้ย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  พวกแกซื้ออะไรกันอยู่ เดี๋ยวเราขอซื้อบ้าง ก็ซื้อปืนไงล่ะ แก เฮ้ยเฮ้ย ออกไป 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 ออกไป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 ให้มา ออกไปไอไปซาด เพื่อค่ะ ก็มาสิครับเอา หายไปไหนแล้วครับ เมื่อไหร่จะกลางวันวะ งงมากเมื่อไหร่จะกลางวัน พวกแกพวกแกพวกแก ว้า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  มันไม่เห็นมีเป็ดเอ๋แล้วมันยิงกันทำไม ใช่ใช่ใช่ฉันก็ไม่รู้ อือ หรือเป็ดมันอยู่ไหนไหนเนี่ย มีเป็ดมา ไหนไหนอ่ะ รีบเช้าเข้าเร็วๆดิ เหมือนจะเช้าแต่ไม่ก็เช้าไม่เช้าเนาะ อ่ะเริ่มเช้าแล้วโอ้ยฉันโล่งใจทีนึงโอ้ย เบคอนบอกว่าโอ้ย รอด หนึ่งละหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวฉันจะแบบอย่างนี้คือ ฉันมาตรวจสอบถ้ำแป๊บ เอ้ยมันไม่ใช่ถ้ำมันไม่ใช่ถ้ำเหรอมันไม่ใช่ถ้ำมันเป็น ที่ดูเป็ดอ๋อโอเค เดี๋ยวฉันเดินตรวจสอบเองโอเคโอเค แต่แต่เราต้องไปกันเป็นฝูงไม่ใช่ว่ามีคนเดียวถ้า เราตายขึ้นมาล่ะจะเป็นยังไงใช่ใช่ใช่ พวกแกต้องเดินกันเป็นฝูงตรวจกันดูทีละรอบ ป่ามันใหญ่มาก แกก็ต้องระวังกลางคืนด้วย แม่น้ำนี่อือมันมันซัดแรงมากโอ้โหซัดแรงโคตร ทุกคนกลางคืนแล้ว ไหนอะ ยังสว่างเหมือนเดิมเลยแค่เตรียมตัวไว้ก่อนมันกลางคืนแล้ว มันจะกลางคืนแล้วใกล้แล้ว ฟ้ามันเริ่ม ดูไม่ค่อยดีละ เฮ้ยเฮ้ยน่ะ พอ ฉันพูดมันเป็นจริงไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย กลางคืนมันมาแล้วใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรออกมา รอบ เนี่ยแค่กลางคืนคลิปนี้เดี๋ยวก็จบคลิปละคือ โอ้ย มามาไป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 เขาทำเขารีบรีบเขาทำแล้ว คราวนี้เป็ดมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ใช่ใช่ใช่ ไอไอช่วยตรวจสอบกันคนละหน่อยดิ น่ะมีคนโดนกินศพไปแหวกหนึ่งแล้วใช่ใช่ใช่ เลือดมันสูงมาก เป็ด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ช่วยกันยิงมันดิเลือดมันจะหมดมันเหลือมันเยอะช่วยกันยิงดิเลือดมัน เฮ้ย เติมกระสุนกด อา เหรอ อ่ะเฮ้ย เฮ้ย มันหายไปไหนแปลกๆแล้ว อืม เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ อ้าว คุณเป็นใครครับ แล้ว พวก แล้วพวกเองหลงหลงป่ามากันเหรอใช่ใช่ใช่ หลงป่า หลงป่า แล้วมากันในป่าทำไมเนี่ย คือมาตรวจสอบความปลอดภัยของเปรตหัวลำโพงและมีสัตว์ประหลาดหลายตัวมากๆที่ออกมาใน ในป่า เฮ้ย เดินไปตรวจสอบ เองก็เดินไปคนเดียวดิ ยิงกันทางด้านนี้ สำหรับวันนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย ยิง ยิงทำไม อ๋อ มันไม่มีเป็ด ละ